สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาพบกับช่องแม่น้องไอติมลุยสวนอีกเนาะ วันนี้แม่น้องไอติมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีห่อชมพู่เนาะแต่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นเซียนห่อชมพู่นะทุกคน วันนี้แม่น้องไอติมจะพาเพื่อนๆเข้ามาห่อชมพู่เก็บไว้กิน หรือว่าไว้ขายก็ได้เนาะ บางทีชมพู่เรามี เราจะเอาถุงแกงที่จริงนะมันจะมีถุง มันจะมีถุงที่เขาห่อชมพู่โดยเฉพาะเนาะแต่ว่าเราไม่ใช่มืออาชีพที่ต้อง ห่อแบบเอาไปขายเราไม่ได้ปลูกเป็นอาชีพไปขายทุกคนค่ะ เราปลูกเป็นอาชีพไปขายนะเราต้องซื้อแบบนั้นดีกว่าเพราะว่าเขาจะมี ให้เราแบบ ไม่ต้องไปทำอะไรมากมายเนาะอันนี้เราก็จะมาเจาะ มาเจาะตรงนี้ทุกคนเจาะตูดเขาหน่อยหนึ่งเนาะ เจาะตูดเขาพอให้เขาแบบเวลาเราห่อให้เหื่อให้ไม่เขามีเหื่อมีหะมีอายอายน้ำอายเหื่อเพราะว่าจะทำให้ชมพู่เราอ่ะ เขา จะขึ้นราหรือว่าเขาจะเน่าเนาะนี่เราก็มาดูทุกคน มาดูไอ้ตัวนี้เนาะ แล้วก็ก่อนที่เราจะห่อนี้ ทุกคน เราก็มาดูใกล้ๆเอามาดูใกล้ๆทุกคน เขาให้เกสรของชมพู่นี่ร่วงออกหมดก่อน นี่เกสรของเขานี่เนาะ แล้วเราดูเอาเด้เราดูถ้าเราจะดูว่าถ้าเราไม่ได้สนใจว่าจะไปขายเราก็ สวยไม่สวยเราก็ห่อไปเลย เพราะว่าห่อป้องกัน พวก แมงพวกบ้งพวกแมลงที่จะมากัดนะเนาะทุกคนแล้วก็ห่อป้องกันเวลาเราฉีดยงฉีดยาลงไปนะ บางทีส่วนใหญ่ชมพู่เราเราจะไม่ได้ฉีดยานี่เราก็เอาถุงนี้มาสวม มาสวมเนาะทุกคน น้องไอติมก็วันนี้พาเพื่อนๆเข้ามาห่อชมพู่ ถ้าเรามีกิ่งใหญ่อย่างเงี้ย เราก็เอามามาใส่กิ่งใหญ่นะคน เราก็มัดให้ แบบนี้ทุกคน นี่ ชมพู่ของเรา เขาก็ เวลาเขาใหญ่มาโตมาเขาก็จะ บานออกหรือว่ามันถุงเราเล็กไปเรามาดูอีกทีหนึ่งว่าเขาใหญ่เขาใหญ่เกินเขาอันนั้นเกินเราก็มาดึงออกหรือว่า เราเอาถุงใหญ่มาเสริมให้มันเราอยากได้ทุกลูกเนาะเราไม่อยากจะทิ้ง เราค่อยเอา มาเสริมเอาก็ได้ แต่ตัวนี้แม่น้องไอติมมาห่อเนี่ยห่อแต่ตอนนั้นเกสรเขายังไม่สลัดหมดเลยเรามาห่อ เนี่ยมันก็สวยนะทุกคนแต่ว่ามันจะมีบางอันที่มันร่วง ร่วงลงมาใส่ถุงเนาะเขาอาจจะเป็นเน่าได้เป็นเชื้อราได้ เวลาเราห่อนี้เราก็ใส่กระกิ่งใหญ่ดีที่สุดทุกคนเพราะว่า มันเวลามันเป็นลูกมามันหนัก มันจะได้เอ็นกิ่งใหญ่และกิ่งใหญ่ขนาดนี้เราสามารถเอาปอกแก้วหรือเอาอะไรมาโยงได้ค้ำได้เนาะดึงขึ้นไปอย่างเงี้ย เอาเราไปดูต้นอื่น ไปดูถุงอื่น เรามาดูตัวนี้ทุกคน เหมือนตัวนี้เหมือนกันมันก็เยอะเนาะ นี่แล้วก็ก่อนที่จะห่อแล้วก็มาทำความสะอาดเขาก่อน มันก็เยอะเกิน เยอะอ่ะ ถ้าเราอยากแล้วก็ ตกแต่งทุกคนตกแต่งให้มันแบบ โล่งเนาะ เนี่ยถุงนี้แล้วก็เหมือนเดิมแล้วก็เอา มีดหรืออะไรมากรีดเนาะเนี่ย มากรีดป้องกัน นั่นกรีดเยอะไป ก็อันนี้ก็คือวิธีห่อของเราเนาะค่ะเยอะเกินพวกแมลงหวี่หรือว่าหนอนเขาก็อาจจะเข้าได้ แล้วก็เอามัดขึ้นมาใส่ตรงนี้ทุกคน มัดขึ้นมาใส่กระกิ่งใหญ่เขาเนี่ยเนาะ เรามัดแบบ เราก็ มันก็มีหลายแบบให้เราห่อนะบางทีถุง ถุงแกงก็ได้ถุงเจ็ดคูณสิบเอ็ดถุงใสอ่ะเราก็เอามาห่อได้ เหมือนนี่มันนอติมเอามาห่อนี่ทุกคน เอามาห่อตอนนั้นรีบเกิน ก็คือเกสรเขายังไม่ได้ร่วงหมดเราเอามาห่อเนาะ เขาก็จะเกิดเป็น ตกลงมาใส่นี่แต่ดูว่าผิวเขาสวยไหมทุกคน สวยเนี่ยผิวเขาสวย ใสเลยเนี่ย เนี่ยผิวเขาเนี่ย อ๋อแล้วผิวเขาจะสวยเวลาเราพ่นยา มันก็มีเวลาเรามาพ่นยามังคุดน่ะอาจจะมีมา โฉบๆมั่งเนาะทุกคนอาจจะโดนแต่ว่ามันก็ ก่อนที่เราจะกินมันก็เลยระยะมันไปแล้วเนาะทุกคน เนาะจึงก็พามาเข้ามาห่อชมพู่ วิธีห่อชมพู่เก็บไว้กินแบบปลอดสารหรือว่า ปลอด พวกเกี่ยวกับยาฆ่าเนาะเวลาเราห่ออย่างนี้เวลามาพ่นยาฉีดยานี้ เขาก็จะไม่ไม่ไม่โดนเลยทุกคนแล้วก็ เนี่ย พวกแมลงทั้งหลายก็ไม่เข้า ก็จะเป็นมังคุดเป็นชมพู่ไม่ใช่มังคุดเนาะโอ้ยทำมังคุดเยอะก็ ไปแต่มังคุดนะทุกคนอันนี้เรามาห่อชมพู่เนาะ เหมือนตัวนี้ดกมากทุกคน ดกมากเลยเนี่ยดูดูนี่ อันนี้เขาเป็นช่อใหญ่นะทุกคน เขาเป็นช่อใหญ่แล้วก็ดึง ดึงออกหน่อย ดึงขน หรือว่าดึงเกสรเขาเขาร่วงไม่หมดเนาะ บางทีอาจจะมีหนอนเขาค้างคาอยู่ตรงนี้เราก็ทำความสะอาดให้เขาอ่ะทุกคนเนาะ ทำความสะอาดให้เขา ชมพู่ของเรามันจะได้สวย แล้วก็เหมือนเดิมเนาะเราก็เอา นี่แบบนี้เราไม่มีกิ่งเขาเลย ควรทำยังไงก็มัดอย่างนี้ทุกคนเดี๋ยวเราจะเอา มัดอย่างนี้เลยเขาไกลเนาะเราจะไป ก็ไม่ได้มันไกล นี่ เดี๋ยวต่อไปเราก็เอาเนี่ยเราก็เอาปอแก้ว เอาปอแก้วเขามาโยงโยงตรงนี้ดึงขึ้นมาใส่ อันใหญ่ เนี่ย เนี่ยอันนี้เรามัดอย่างนี้เลยเพราะว่าเราไม่รู้จะเอาไปไหนเอาขึ้นไปโน้นเขาก็ยังเกินเราจะมาเอาปอแก้วนี้มาโยงเขาขึ้นมาใส่นี่อันนี้เราทำให้ดูก่อนนะทุกคน นี่เนาะ สีกหรือยังเนี่ย ยังไม่ได้สีก ต้องใช้มีดทุกคนเพราะถุงเขาก็จะเหนียวหน่อย งั้นต้นนี้เราก็มาห่อไว้ ตั้งแต่เกสรเขาร่วงเนาะบางอันก็ยังไม่หมดบางอันก็ร่วง แล้วก็มาห่อไว้นี่ทุกคนนี่ก็จะเป็นเส้นนี้ทุกคนนี่หลังจากที่ ต้นเขาเราก็เอาไว้ไม่ค่อยโตมากเท่าไหร่นะต้นประมาณนี้กำลังดีทุกคนชมพู่นี่เนาะ นี่เราห่อไว้ ถ้าเราห่อนี่ผิวเขาจะสวยเลยนะทุกคน นี่ดูเขาใสปิ้งเห็นไหมนี่ตัวใหญ่ลูกนี้ใหญ่แหละ นี่เขาใหญ่แล้ว ก็ประมาณนี้ทุกคนเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้แม่น้องไอติมขอจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวจะห่อต่อทุกคน ห่อชมพู่ต่อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้สบายดีค่ะ